สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Becastled วันนี้ก็จะมาต่อตอนที่ สอง นะครับ ตามที่เห็นเลยก็คือเรามีการเปลี่ยนแผนผังเมืองแค่เล็กน้อย เปลี่ยนเพื่ออะไร เปลี่ยนก็เพื่อเพิ่มทัศนียภาพในการมองเมืองที่มันดีขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันอาจจะดูแออัดไปสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวก็เลยเปลี่ยนซะเลย เอาละครับ ตอนนี้ประชาชนผมบอกว่าอะไรเนี่ย โอ้โห เอาอาหารเต็มนะครับ ก็เลยฟ้องขึ้นมา อาหารต้องสร้างเพิ่มงั้นเหรอน่าสนใจนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากการสร้าง barn ก่อนแล้วกัน ผมย้าย location ใหม่มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งต่าง การย้าย location เนี่ย ก็ต้องรื้อของเก่าก่อน แล้วก็สร้างของใหม่ ใช้ทรัพยากรแค่ครึ่งเดียวในการสร้างใหม่นะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องสาหัสอะไรนะ โอเค อันนี้เพิ่มอะไรก่อนดีครับ วิจัย เราวิจัย barrack ไปแล้วนะครับ แต่ไม่ได้สร้าง barrack เลย ก็เพราะว่ายังหาพื้นที่เหมาะสมไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวอันเนี้ยผมอัพเป็น butcher ดีกว่า เพราะว่า butcher เนี่ยมันทำให้เราสามารถเพิ่มเอ่อสินค้าอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนได้นะครับ เรื่องของการล่าเนื้ออย่างเงี้ย อัพเข้าไป อาจจะว่าไปข้างบนนี่ครับ ผมย้ายโซนสร้างทหารใหม่ด้วยครับ เพราะว่าโซนเก่าเนี่ยมันดูป่าปนเกินไปไง มองไม่ค่อยออกว่าอะไรเป็นอะไร ก็เลยย้ายซะเลย เดี๋ยวไปที่การทหารก่อน สร้างใหม่ขึ้นมานะครับ เอาเป็น archer ก่อนละกันเนะ เรามีกำแพงแล้ว เน้น archer ไว้ดีกว่า สร้างตรงนี้ก็แหละ barrack ใช้ไม้สี่ร้อยนะครับ เดี๋ยวรอไม้ขึ้นอีกสองร้อยก่อน สร้าง melee training camp อีกสักอันหนึ่งให้เป็นเป็น combo คู่ไง มันลงเดียวมันอาจจะสร้างไม่ค่อยทันใช่ไหมล่ะครับ แล้วก็เบิ้ลไปเลย คนงานว่างงานมีแค่หนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวคาดว่าน่าจะมีเพิ่มมาอีกนะครับ จะเอาเพิ่มแบบสร้างใหม่ดีหรือว่าอัปเกรด เอาเป็นอัปเกรดดีกว่านะครับ บ้านหลังนี้ ปรับ ประชาชนจะเพิ่มแล้ว อัพเข้าไป หินเหลือเฟือนะครับ ใส่เข้าไปเลย ไม่ต้องดองไม่ต้องกักนะครับ อ่า เพิ่มเป็นสามสามความพอใจ โอ้โห ลบหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย คุณพระ อันนี้ก็ใส่เป็น training เข้าไปครับ ให้มันเป็นสองโรง ไม่ไงเผื่ออนาคตอ่ะ เราอยากจะ train ทหารหอกบ้าง ทหารดาบบ้างก็ผสมผสมไปนะครับ ขาดแค่หนึ่งร้อยในการสร้าง barrack ครับ barrack แล้วก็สร้างหันหน้าออกไปครับ อย่างนี้ปุ๊บ จะได้เป็นเขาเรียกว่านะ ความมีระเบียบหน่อย ความพอใจจะเพิ่มจากอะไรดีล่ะครับ ตอนนี้สิ่งพอใจเดียวที่ผมนึกออกก็จะมีเรื่องของโรงเตี๊ยมนะ ที่คิดออกนะครับ ตัวช่วยก็คือพวกตลาดหรือพวกเอ่อสวนอะไรแบบนี้ แต่เรายังวิจัยไม่ถึงก็เลยสร้างสวนไม่ได้นะครับ ต้องรอไปก่อน ฉะนั้นแก้ปัญหาด้วยการสร้างโรงเตี๊ยมไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ดีกว่าปล่อยไว้อย่างเฉยเมยใช่ไหมล่ะ สร้างตรงโซนนี้แล้วกันนะฮะ ผมจะสร้างแบบว่าลวกๆก่อนแล้วกันนะ เพื่อให้ค่าความดึงดูดของพื้นที่เนี่ยมันเพิ่มขึ้นในพื้นที่โซนขวานี่นะ เพราะว่าถ้าไม่ดึงดูดเนี่ยประชาชนก็จะไม่ค่อยออกมาสร้างปังเอาไว้ เอ่อ ตัวเสริมความดึงดูดนะครับ จะมีตลาดผมมีไม้พอแล้วก็ใส่เข้าไป ตลาดจะเป็นเหมือนตัวแลกเปลี่ยนทรัพยากรของคนชาวแสงเขาอะใช้ไม้ในการสร้างก็ต่ำๆที่เท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อน หนึ่งร้อยแล้วนะครับ เรามีเพียงแค่สี่สิบเอ็ดเท่านั้นน่ะ เหลือเวลาไม่นานก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับมีคนว่างงานเพียงแค่สี่คนเท่านั้นสี่คนนี้เราจะเอาเป็นนักดาบก่อนดีกว่าครับ ไปเลย ธนูเรามีเยอะแล้วไงเราก็ไม่ต้องเอามาเพิ่มนะครับ มีคนมาก่อสร้างให้แล้วขอบคุณนะครับแล้วก็ใส่คนงานแค่หนึ่งคนก็พอในการเพิ่มความสุขในพื้นที่นี้ใส่ไป เอาวะก่อนจะมืดตลาดมาตลาดเดี๋ยวสร้างข้างๆซันสโตนก็แล้วกันนะครับจำได้ว่าตอนแรกมันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรออันนี้มันหดเล็กลงหรือเปล่านะ สร้างใกล้กันก็ได้โบนัสด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าสร้างไกลเกินไปเราก็จะไม่ค่อยได้อะไรนะครับ เนี่ยนี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละเออฮะสร้างล้อมเอาไว้เลยนะเน้นแบบว่าความสวยงามของพื้นที่ด้วยนะครับ อีกอันได้ไหมเนี่ยอีกอันนึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนจะไม่ได้แล้วนะครับมันต้องไปสร้างจุดอื่นแทนเราก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่าถ้าสร้างเยอะกว่านี้เนี่ยเราก็จะไม่มีคนงานมาขายของ <laughs> ประชาชนผมนี่หมดแล้วนะครับอ่าความพอใจขึ้นเป็นบวกสี่แจ๋วยังขาดคนอยู่ครับเราก็ใส่มาอันนี้และซอสแลกเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นนมนะครับซึ่งนมจะมาจากนี่ไงโค เหล่าโคพวกนี้ นั่นแหละครับใส่เข้าไปร้านต่อมายังเป็นนมเหมือนกันนะครับใส่เข้าไปต่ออันนี้นมหมดเลยเหรอสุดท้ายยังเป็นนมนะครับโอ้ประชาชนเรากินนมไงนมเรืองแสง <laughs> ใส่ไปให้ครบนะครับเทรนทหารใน regroup หน้า town hall ใหญ่นะมารวมกลุ่มเลยครับมีเวลาพออยู่คนงานสามสิบเอ็ดคนแล้วเดี๋ยวเราอัปเกรดบ้านดีกว่านะครับจะได้ความจุเพิ่มด้วยหินได้อยู่ฮะ อัพให้มันแน่นๆเลยขั้นต่อไปไม่สามารถอัพได้นะครับต้องอัพปราสาทก่อนถึงจะมาได้นะประชาชนเพิ่มเป็นสามสิบหกแล้วนะครับแต่ว่าจริงอ่ะมีแค่สองเอาเป็นธนูต่อไหมล่ะธนูต่อแล้วกันครับหนึ่งและสองไป โอเคทีนี้ก็อะไรต่อดีเหรอคุณผู้ชมครับอะไรต่อดีเอ้ยเราขยายพื้นที่ไหมเราไปหาทรัพยากรแร่ๆนะครับก็คือนี่ไงเหล็กเหล็กเออฟังก์ชันเหล็กเนี่ยมาตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วนะครับแต่เรายังไม่ได้สร้างไงฟังก์ชันเหล็กนะครับต้องสร้างโรงเหล็กก่อนไงเหมืองเหล็ก มันเอาไว้อัปเกรดพวกสิ่งปลูกสร้างขั้นต่อไปด้วยนะครับ เสียดายนะเกมเนี้ยหนึ่งโหนดทรัพยากรต่อหนึ่งสิ่งปลูกสร้างถ้ามันปั๊มได้เนี่ยผมก็ปั๊มอย่างมันแล้วนะฮะแต่เสียดายทำไม่ได้ไง <laughs> โกงไม่ได้นะ โอเคแล้วก็ไปต่อเรามีไม้เหลือนี่อัปเกรดไหมล่ะอัปเกรดต่อไปนะครับเอาเป็นระบบของคาราวานแต่โอ้พระเจ้านะครับเรามี sunstone น้อยไปงั้นก็เอ่อต้องหาพื้นที่เพิ่มจุดนี้ฮะซื้อเลยแล้วก็ไปใส่ sunstone workshop เอาไว้นะ ไกลไปหรือเปล่าเนี่ย ข้างบนก็สร้างไม่ค่อยได้นะครับเอาเป็นตรงนี้แหละอ่ะไม่เบียดเบียนป่าจนเกินไปด้วยนะครับเรามีโรงตัดไม้อยู่สองโรงไง เดี๋ยวมันจะไปตัดไกลถ้าป่าถูกลุกลามเนี่ยนะครับ และแขกที่ไม่ได้เชิญครับมันก็ปรากฏตัวแล้ว เอาละทหารทุกคนเตรียมความพร้อมนะครับมีหมาป่าคอยสกัดกั้นให้อยู่บางส่วนแต่ก็จำนวนหมาป่าเนี่ยน้อยเกินไป ทหารดาบรอสักครู่ สู้มัน น่าจะไหว โอ้โหเราตายไปสองคนครับจากการถูกมันทุบแล้วเนี่ย อันตรายมาก มันกำลังสู้กับแม่หมาป่าอยู่นะครับและแม่หมาป่าก็ชนะด้วย <laughs> ดีมาก โอ้โห จะบอกว่าไอ้ไททันเนี่ยมันมาไวไปเว้ยมันไม่ควรจะมาตอนนี้นี่เพิ่งแค่วันที่หกเองนะเนี่ยผมขอเช็คความยากก่อนมันลืมปรับคืนหรือเปล่า <laughs> ใช่เลยนะฮะเราเล่นแค่ผ่านศึกไม่ใช่ฮีโร่มันไม่ไหวแล้วครับเข้าใจว่าเกมอ่ะบังคับให้ player เป็นฝ่ายพ่ายแพ้แต่มันไม่ควรจะแพ้ไวขนาดนี้ไง มันไม่สมเหตุสมผลนะครับเราต้องมีความเป็นรูปเป็นร่างของอาณาจักรมากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยแพ้ถึงจะสมศักดิ์ศรีแต่นี่เราเป็นแค่แบบหมู่บ้านบางระจันเองครับมันจะไปไหวอะไร ใช่ไหมล่ะอ่ะนี่เราสร้างลงอะไรนะเหมืองเหล็กแล้วนะครับเดี๋ยว sunstone เป็นไงบ้าง อันนี้ก็กำลังทำงานอยู่นะครับกำลังก่อสร้างเลยไม้เดี๋ยวไม้เนี่ยเก็บให้ถึงสัก สองพัน ครับเราจะไปอัปเกรดเรื่องของกำแพงแล้วก็ป้อมป้อมไม้นะครับ คือถ้าเราไม่ได้อัพเรื่องของอย่างนั้นมาแล้วไททันมาอีกอ่ะมันจะเจาะอาณาจักรเราอย่างง่ายดายเลยอย่างน้อยมีกำแพงที่เป็น ชั้นเดินสักหน่อยก็ยังดีใช่ไหมล่ะดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ เอาละทีนี้ยังไงต่อดีครับทุกอย่างทำงานปกติแล้วอาหารบวกสิบเก้าเงินบวกสามร้อยแล้วก็จะบวกขึ้นอีกอัพบ้านไหมอัพบ้านดีกว่า เราอัพบ้านสองหลังครับข้างๆ castle นะแล้วก็สร้างบ้านเพิ่มด้วย เพราะว่าตอนนี้บ้านมันเริ่มจะน้อยแล้วนะครับเมื่อเทียบกับของจำนวนประชากรอะนะ ขยายขึ้นหน่อย สองหลังไปก่อนครับกำลังดีเลย มีอะไรนะบ้านตลาดว่างสองคนนะครับผมใส่คนงานเข้าไป ไปค้าขายไปก่อนนะครับดีก็ปล่อยให้มันเป็นตลาดร้างนะ ตลาดร้างนี่ก็อาจจะเงียบเหงาหน่อยนะฮะมีแต่ผีมาขายอะไรเงี้ยอาณาจักรพระจันทร์ชอบนะครับกลางคืนปล่อยผีอาละวาด ไม้พันเจ็ดแล้วคุณผู้ชมซึ่งไม้พันเจ็ดขาดเท่าไหร่เนี่ยเอ่อใส่เลยละกันครับเอาไปก่อน Wood Tower ยังขาดอีกเยอะเลยครับกว่าจะเอาให้มันเต็มสูบอะนะคือถ้าเราไม่ได้มาเต็มสูบเลยแล้วสร้างเนี่ยมันก็เหมือนแบบขาดอะไรไปอะอารมณ์กินส้มตำปูปลาร้าแล้วไม่มีปูอะอย่างนั้นเลยนะเว้ยครึ่งครึ่งกลางๆนะฮะมันอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนงานว่างสามคนครับเราจะเอาสามคนนี้เออเออ เราอัพไอ้นี่มาใช่ไหมลืมเลยอะ Butcher Shop นะครับ กระบวนการการแล่เนื้อจะได้ดีดีดีขึ้นหน่อยนะ ลืมไปเลยครับอ่านี่แหละ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาเรียกว่าของอุปโภคบริโภคมันจะขาดมือขาดแคลนขาดปากนะครับเดี๋ยวต้องสร้างไว้จุดนี้แหละ นี่ก็รอไม้ อย่าเพิ่งสร้างอื่นเพิ่มนะเน้นการป้องกันไปก่อนอ่ะเดี๋ยวดูก่อนด้วยว่าศัตรูเนี่ยจะมาทางไหนอีกนะครับในคืนต่อไปข้างบนนี่ไม่มีวี่แววนะครับทางขวามือก็อ้าวนี่ไงนึกว่าจะปราศจากนะครับแต่ก็ไม่ใช่มันเตรียมรออยู่แล้วอ่ะทางฝั่งตะวันออกของอาณาจักรโดนแน่นอนนะครับงั้นแบบนี้แก้ปัญหาเบื้องต้นในการสร้างทหารก่อนเอาเป็น soldier นะ soldier แบบ archer ครับสองตัวไปเลยแค่สองพอแล้วนะ barrack เราใกล้เต็มแล้วนะครับมันเต็มสามสิบอ่ะเรามียี่สิบเจ็ดก็ต้องหาโอกาสในการอัพเพิ่มตอนนี้เลยปรับนะความจุจะได้มีเยอะขึ้นหน่อยนะแล้วก็สร้างทหารเพิ่มนะครับเอาเป็นธนูหนักๆเลยฮะเอาไว้แก้ทางพวกทหารราบทั่วไปไม้พันแปดแล้วคุณผู้ชมครับเราก็อัพไปเลย Wood Wall ทีนี้ก็เก็บไม้ให้มันมากกว่าเดิมแล้วก็ไปสร้างกำแพงเมืองแบบใหม่นะเอ้าเสียดายมากนะครับนี่คุณผู้ชมมันมันอัปเกรดแพงว่ะผมนึกว่าจะอัปเกรดถูกกว่านี้นะครับอัปเกรดรอบหนึ่งก็สามร้อยสามสิบเจ็ดเลย <laughs> เสียดายไหมไม่ใช่หรอกฮะแต่ต้องการความแข็งแกร่งเราก็ต้องอัพใช่ไหมล่ะเอาก็ใส่ไปแล้วกันครับแปลงร่างขึ้นมาแล้วนี่แพงมากแพงจริงแล้วถามว่านักนูผมจะขึ้นได้ยังไงใช่ไหมนั่นน่ะสิจำได้ว่ามีคำสั่งในการสร้างบันไดนี่หว่าต้องอัปเกรดก่อนใช่ไหมใช่ครับใช้ไม้หกร้อยอีกแล้วโอ้โหตามที่บอกไปนะครับไม้คือสิ่งสำคัญในการเดินหน้าของอาณาจักรเลยฮะไร้ซึ่งไม้นี่คือไปไม่เป็นเลยครับอันนี้ Sunstone เกมมันแจ้งเตือนว่าเต็มแล้วอ่ะต้องสร้างอะไรเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับแต่เรายังไม่มีอะไรให้สร้างเลยอะสิคงต้องรอไปก่อนนะครับคนงานว่างห้าคนแล้วครับเดี๋ยวผมอัพบ้านเพิ่มขึ้นก่อนดีกว่าเป็นขั้นสองของการอัปเกรดพลธนูครับเดี๋ยวไปรอที่บริเวณกำแพงไว้เอาห้าคนที่ว่างเนี้ยไปเป็นทหารก่อนทหารดาบบ้างธนูมากน่าจะนาคเออน่าจะนาคอะไร <laughs> น่าจะมากเกินไปน่าจะนาคเฉย <laughs> เป็นคำผสมอะไรงั้นเหรอเอาละครับนี่บันไดมาแล้วบันไดใช้ในการสร้างสักเท่าไหร่วะหกสิบเองครับถูกๆนะแล้วก็ใส่เข้าไปตรงพื้นที่นี้แหละฮะเดี๋ยวยัดป้อมต่อไปด้วยป้อมราคาสามร้อยเราไหวจ่ายอยู่คุณผู้ชมครับอันนี้สร้างไม่ได้วะติดมามันติดขอบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเหรอมั้งครับงั้นก็ไม่เป็นไรเราสร้างตรงนี้ได้อยู่ครับตรงหัวมุมทางขึ้นชันพอดีเลยนี่บันไดมาแล้วธนูเข้าที่เลยครับเดี๋ยวต้องอัปเกรดฝั่งขวาด้วยนะเนี่ยอันนี้อัพได้ไหมอัพกดแล้วแต่ไม่ไม่ไปอ๋อไม้ขาดเนี่ยตกใจหมดจุดนิดเดียวเนี่ยใช้ไม้สี่ร้อยห้าสิบเลยแค่นิดเดียวเองนะเนี่ยอ๋อมารวมเป็นของประตูด้วยผมหันกลับด้านก่อนนะครับเมื่อกี้เหมือนจะผิดทางไปหน่อยนึงนะจุดต่อไปเท่าไหร่เนี่ยสามร้อยสามสิบเจ็ดนะครับเรามีหนึ่งแปดหนึ่งยังถือว่าน้อยอยู่ทหารดาบรวมพลก่อนครับโหทหารดาบเรามีน้อยมากอะเจ็ดคนเองแล้วก็จะมืดด้วยสร้างทหารดาบเพิ่มก่อนครับคนงานว่างห้าคนเอาดาบมาที่เหลือเป็นธนูให้หมด แล้วก็รออัปเกรดนะครับ อัปเกรด สามร้อยสามสิบเจ็ด ปังเข้าให้ ได้แล้ว บางคนเดี๋ยวขึ้นหอคอยด้วยครับ ยิงขึ้นสูงกว่าได้เปรียบ เน้นพื้นที่ไฮกาวไว้ก่อนนะ ขอซูมดูใกล้ๆนะครับว่ามันเอาอะไรมาบ้างนะ มันเอาดาบยักษ์ขมูขีสองตัว แล้วก็อะไรเนี่ย มันคือ Moon Bomber แปลไทยตรงตัวนี่ก็อะไรนะ ระเบิดพระจันทร์พระจันทร์ระเบิดนะครับ เอาแล้ว ผมไม่รู้อ่ะ มันน่ากลัว ยิงมันใส่เลย เอา ยิงมันใส่ ยิงใส่มัน เออ โอ้โห มันน่าจะมาพร้อมๆกับไอ้ยักษ์ขมูขี่นะ ไม่งั้นเนี่ยได้ระเบิดตูมตามพร้อมกันอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ ไอ้ขมูขี่มันก็เลยรอดเลย แต่ก็รอดได้ไม่นานนะครับ เพราะว่าลมหายใจมันหมดแล้วด้วยลูกดอกของเราครับ ตายในป่าอย่างโดดเดี่ยวซะ และคืนนี้เราก็ผ่านพ้นมาได้นะครับ ไม่ได้เสียอะไรไปเลย เริ่มแข็งแกร่งเลยครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าทหารของเราเนี่ยมันรบมาเยอะใช่ไหมล่ะ ประสบการณ์แค่เพิ่มพูนขึ้น ต่อไปอะไรต่อดี เฮ้ย ในเมื่อมันมีระเบิดคุณผู้ชมครับ เราก็อยากกันนั้นเลย สร้างระเบิดแบบมันดีกว่า ด้วยการอัพแทร็ปนะครับ เงิน สี่ร้อย ไม้ สองร้อยห้าสิบ และเหล็กอีก หนึ่งร้อย ใส่เข้าไป เรามีของพออยู่แล้ว ในหน้าการทหารนะครับ นี่ Trap Workshop นะ สักหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้จำได้จาก patch เก่า ผมทันอยู่ patch เนี้ย patch ระเบิดกับดักนี่แหละ รอก่อน รอก่อน ระหว่างรอเนี่ย เราหาเรื่องของทรัพยากรอาหารหน่อยไหม อาหารเราเริ่มจะขาดแคลนแล้วว่ะ แต่ก่อนอาหารนะครับ ถ้ามันมาเรื่อยๆ และก็มาเลื้อยเข้ามา และถ้าเราหยุดไม่อยู่ ปราสาทผมพัง game over อืม <laughs> ผมว่าเน้นความแข็งแกร่งของตัวปราสาทชั้นในก่อนดีกว่า สร้าง fence เข้าไปครับ ไม่ไม่ได้ ผมตระหนกแล้ว <laughs> เอาจริงคือตอนนี้เริ่มวิตกกังวล สร้างทางขวาไม่ได้นะครับ เพราะว่าติดสิ่งปลูกสร้างอันเก่าอยู่ ต้องลบก่อน คือต้องลบบ้านสองหลังเนี้ย แล้วก็หาพื้นที่สร้างใหม่ไป รวมถึงตลาดด้วย มันแจ้งเตือนว่ามันขอบเส้นเกินไปคุณผู้ชมครับ นี่ไงได้แล้ว ขอโทษทีเพื่อน ขอบคุณที่รับใช้มาตลอด ยังขาดไม้อยู่ครับ เสร็จแล้ว ก็ยังขาดไม้อยู่นะครับ ผมต้องรีบสร้างบ้านชดเชย เพราะว่าถ้าไม่สร้างบ้านชดเชยเนี่ย ประชาชนจะหัวร้อนไง ไร้ที่อยู่อาศัยนะครับ กลายเป็นคนเร่ร่อนไปแล้ว โฮมเลสนะ แต่ก่อนนั้นประตูก่อนนะครับ ไม้ร้อยห้าสิบ ได้อยู่ ข้างบนอันเดียวก่อนแล้วกันเนอะ แล้วก็เก็บไม้อีกร้อยห้าสิบนะครับ เพื่อไปสร้างบ้าน เอาเป็นโซนตรงนี้แหละครับ เหมืองเหล็กไปเลย ความพอใจเนี่ย ลบสี่แล้วนะครับ เพราะว่า <laughs> เนี่ย พอดีเลย ไร้บ้านนะครับ not enough house บ้านไม่พอใช้ครับ มาแล้วมาแล้ว อีกหนึ่งร้อยหน่วย หลังสองจะมาเรามีหินพอในการอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวข้างบนเป็นไงบ้างข้างบนสร้างเสร็จแล้วเราใส่คนงานเข้าไปก่อนแล้วก็อัปเกรดเลยนะครับจะได้สร้างให้ไวหน่อยนะคนงานสองคนคำสั่งก็คือเลือกเป็น Explosive กับ Arrow Trap นะครับกับดักธนูเลย สร้างแล้ว กระบวนการสร้างเริ่มต้นทางซ้ายระเบิดนะทางขวาเป็นกับดักธนูนะครับนี่เป็นไงบ้างนี่ก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะอัปเกรดให้เลยยังขาดไม้อยู่ครับประชาชนอ่ะหายหัวร้อนแล้วนะครับตอนนี้บ้านพอใช้แล้วเดี๋ยวผมสร้างเบิ้ลให้เลย อีกสักหน่อยจะเป็นไรไป พื้นที่มันได้อยู่แล้ว อ่าเสร็จครับยังมีอะไรขาดเหลืออีกหรือเปล่าเหมือนจะขาดประตูนะ เพราะทางนี้มันเดินอ้อมไกลเกินไปนะครับเดี๋ยวเราสร้างให้ก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบขาดยี่สิบหน่วยมาแล้ว พร้อมอาณาจักร perfect มากเออจะว่าไปศัตรูต่อไปจะมาทางไหนก่อนดีกว่าข้างบนไม่มีครับปราศจากเอานี่โอ้โหแล้วมาทางจุดบอดเรามากๆนะ <laughs> จุดนี้เราแทบไม่มีอะไรเลยนะเว้ยดูดิ มีแค่กำแพงขวางกั้นมึนๆเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเอางี้ เอ่อไม้น่าจะขึ้นไม่ทันผมสร้าง tower ไว้ดีกว่าแบบลวกๆนะครับเอาธนูย้อนกลับมาในตัวปราสาทใหญ่ก่อนมานักดาบกลับมาให้หมดเลยนะครับ เหวอเลยมาใกล้เกินไปจริงๆมันใกล้มากนะเนี่ยมันไม่ควรจะมาใกล้ตัว player ขนาดนี้มัน เกินไปบ้าพี่ กับดักมาแล้วนะครับแต่กับดักจะส่งผลดีก็ต่อเมื่อวางในพื้นที่ที่มันถูกต้องเช่นโซนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อเลยงั้นยกเลิกการสร้างกับดักก่อนนะครับมันใช้ทรัพยากรด้วยมั้งรู้สึกว่า cancel ไปแป๊บหนึ่ง อ่านี่ไงไม้เป็นห้าร้อยแล้วนะครับเราก็ซื้อพื้นที่ไว้เลยหลังจากนั้นเนี่ยเก็บไม้ให้ได้สามร้อยนะครับเพื่อสร้างเป็นป้อม ผมคงไม่เอาไม้ไปลงมากเกินไปกับการสร้างเนี่ยเส้นทางเยอะเกินนะครับ น่าจะไม่ค่อยคุ้มนะแล้วก็ไม่ค่อยมันด้วยเราเน้นมันดีกว่านะครับด้วยการสร้าง tower แล้วก็สร้างกับดักรอให้มันมา แป๊บหนึ่งนะครับทหารคนงานว่างเจ็ดคนนี่โอ้งั้นเราสร้างธนูดีกว่านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ไม้พอแล้วเราก็ป้อมปราการเลยนะครับข้างบนนี้แหม ต้องสลับด้านด้วยเมื่อกี้เนี่ยทางเข้ามันผิดเพี้ยนไป มันไปวางข้างบนนู้นเฉยเลยครับทางเข้าวางประตูผิดด้านเนี่ยศัตรูมันปีนขึ้นมาได้ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้กับดักนะกับดักผมวางเป็นระเบิด ถ้ามันจะมานี่มันก็ต้องโดนนี่ก่อนเลยและสักพักนึงเนี่ยเราก็จะหันหน้าเข้าไปหามันนะครับชี้เส้นทางเอาไว้ จึ๊บ โดนแน่นอนแน่นๆเลยต่อจากนั้นก็กับดักต่อเลยครับสร้างไปอย่างละสองเหมือนเดิม คนวางกับดักเราออกไปแล้วนะครับ แล้วหอคอยก็สร้างเสร็จสมบูรณ์ หันกลับมาหน่อย ประตูทางเข้าถูกต้องแล้ว ขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้ต้องอัพเพิ่มด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวธนูมันจะไม่มีที่ยิง กับดักสร้างเสร็จแล้วครับ การ์ดกับดักทำงานได้ อาหารกลายเป็นบวกหนึ่งครับ เงินบวกสองร้อยสี่ เสียดายที่ไม่ได้มีแจ้งเตือนค่าของไม้หินหรือเหล็กนะครับ เลยไม่รู้เลยว่าบวกเท่าไหร่กันแน่นะ ธนูธนูพวกนายมานี่ก่อนนะครับ กลับมา รอไม้รอไม้ ไม้ขึ้นสามร้อยอีกยี่สิบหน่วยนะครับ ยี่สิบเจ็ดหน่วย อัปเกรด อีกเท่าไหร่เนี่ย นิดเดียว ขึ้นมา อ่ะ มาแล้ว ได้ครับ ต่อไปคือบันได แต่เนื่องจากว่ามีหอคอยอยู่ ก็เลยขึ้นได้เลยทันที เขา <laughs> เรียกว่าฉวยโอกาสนะครับ กับดักมายัง กับดักยังไม่มาครับ ก่อสร้างนานพอสมควรเลยคุณผู้ชม อันนี้ limit ทหารผม โห อีกคนเดียวก็เต็มแล้วนี่หว่าเนี่ย เราสร้างทหารเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย จะสี่สิบคนแล้วอะครับ กับดักมาแล้ว อันนี้ธนูนะ หันหน้าใส่มันเข้าไป เผื่อมันหลุดรอดมาได้ ผมบอกเลยว่าถ้ามันโดนขนาดเนี้ย และยังบุกมาได้เนี่ย มันก็เกินแล้วแหละครับ กับดักแน่นมากๆ อะไรต่อดีเลยครับงานนี้ อัปเกรดปราการให้มันแข็งแกร่งกว่าเดิมก็แล้วกันนะครับ สองร้อย ใส่เข้าไป อันนี้อีกสองร้อย แอบเริ่มแน่นขึ้นแล้วครับ แล้วก็ต้องมีป้อมด้วยนะ ให้มันมีไฮกราวเข้าไว้ จะได้ยิงอย่างแข็งแกร่งได้นะครับ ไม่ได้ หัวใจสำคัญคือห้ามเสีย castle ไป ไม่งั้นเดี๋ยวเกมเริ่มใหม่แต่ต้น <laughs> เราไม่อยากจะเหนื่อยนะครับ จะมืดแล้วว่ะ สร้าง tower ทันไหมเนี่ย น่าจะทันอยู่นะ กับดักอีกอันน่ะ ผมว่าน่าจะไปวางไม่ทันหรือเปล่า เพราะว่าคนงานยังไม่ได้ออกมาวางเลยอ่ะ แย่จังครับ แต่ tower แข่งกับเวลา สิบห้า วิ นิดเดียว อย่าเพิ่งเข้าบ้านนะ เหลือ แปด วิแล้วครับ อ่า ทันอยู่แบ่งบางส่วนขึ้นหอคอยไปเลย ขอดูใกล้ๆหน่อยเถอะวะ ตัวระเบิดแตกตายไปครับ โอ้ โอ้โห <laughs> ทุกอย่างมันเกิดขึ้นรวดเร็วฉับไว ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะครับเนี่ย จบแล้วครับสงครามนี้ เราผ่านวันไปแล้วครับ เข้าสู่วันที่แปดนะ โอ้โห ความสบายของกับดักนะครับ มันดีอย่างนี้นี่เอง เอาละครับ ต่อไปเนี่ยศัตรูมาทั้งบนนะ โอ้แล้วทางเปิดโล่งด้วย งั้นก็โอเคนะครับ เราสามารถมีเวลามากพอในการ research เบเกอรี่ เพื่อสร้างขนมปังเป็นอาหารให้กับอาณาจักรนะครับ แต่การมาของขนมปังเนี่ยต้องวิจัยหนักหน่อยนะครับ ดูซิว่าใช้ของเท่าไหร่นะ อันนี้ สองพัน โอ้โห สี่พัน ครับ ไม้ สี่พัน ในการสร้างขนมปังชิ้นหนึ่งอะ ใช้เวลาทำแค่วันเดียวไม่ได้แน่นอนนะครับไหนจะต้องไปซื้อพื้นที่ในราคา หนึ่งพัน อีก และก็เอาไม้ไปสร้างป้อมในวันนี้อีก สร้างกำแพง สร้างเบอร์เกอร์ สร้าง โอ้โห มัน มันไม่ ไม่ ไม่ได้ <laughs> ยังไงวันนี้ก็ไม่ได้แน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปสะสมไม้แล้วก็ research หลังไมค์แล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวกลับมาตอนต่อไปเนี่ย เราก็มาเล่นของการสร้างอาหารเลยดีกว่า ไม่งั้นวันนี้ก็เสียเวลาฟรีนะครับ โอเค หนักหน่อย วันนี้ลาไปก่อนดีกว่านะครับ ถ้าชอบในเกม Becastled ฝากกดไลค์ Subscribe หรือ Super Thanks คอมเมนต์จะขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ ใครมีความเห็นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่ตอนต่อไปครับ